เข้าบ้านเลยลูกเอาลูกเข้าบ้าน เอาลูกมาเข้าบ้านเร็ว เอาลูกมาเข้าบ้านลูกเอาลูกมาเข้าบ้าน คาบมาคาบมา คาบลูกเข้าบ้านเร็ว เร็วไปเอาลูกมา อามีนคาบ คาบลูกเข้าบ้านเร็วเอาไปเอาลูกมาหน่อย มังนอนนอนใบไม้ไปแล้ว เอาก็บอกลูกเข้าบ้าน เอาลูกมาเข้าบ้านเร็วเร็ว คาบมาคาบมา คาบมาคาบลูกเข้าบ้านเร็ว อามีนแน่ เบิงสิผ้าลูกเข้าบ้านเอาลูกเข้าบ้านแบบนี้ นี่มาเอาลูกมาเข้าบ้านที่พ่อปูผ้าปูให้ใหม่แล้ว เออ ไป เอาลูกเข้ามาตัวอื่นเด จัสมินจารีออกไปก่อน จัสมินจะกัด จัสมินมาลูก มาไหม มาเอาลูกสองสามตัวนี่ไหม มา อามีนมาเอาลูก เอาลูกเข้าบ้าน เร็วเร็วเร็วคาบลูกเข้าไปคาบลูกเข้าไป คาบงับ งับงับ งับลูกเข้าไป เนี่ยลูกกูเลยสิตาย <laughs> เอาลูกเข้าบ้านก่อนเร็วจัสมิน นั่นแหละเอาไปคาบไป คาบลูกเข้าบ้านเร็ว ไปแม่เอาลูกเข้าไปบ้านแม่ นั่นแหละคาบเข้าไป เออคาบไปคาบไปลูกเออคาบไปคอยเด้อคาบไปคอยคาบเบาๆคาบเบาๆเออเบาๆลูกเบาๆเอามาได้มันครับมันตัวใหญ่ติ ของมันตัวใหญ่ ค่อยๆคาบลูกค่อยๆคาบ โอเคเอาไปเบาๆเบาๆเบาๆเอาเบาๆลูกเบาๆโอ้เอาเข้าไปเข้าไป เก่งมาก ปล่อยลูกปล่อย ปล่อยลูกแล้วมามาเอาตัวใหม่ มาเอาตัวใหม่เร็วอามีน คาบเข้าไปหมกแล้วอามีนคาบไปข้างในคาบเข้าไปข้างในลึกๆคาบเข้าไปพูน เนี่ยเอาเบื้องหน้า ที่มองหน้าเพราะว่าป้าป้าอาอาเต็มไปหมดสั่นสั่นสั่นเขาไม่ทำอะไรหรอกลูก เขามาดูลูกจัสมินเฉยๆ อันนี้ก็จะมีโลตัส แม่บัวแล้วก็จากิดเอ้ยจารี่ นางจัสมินก็เลยห่วงเบาๆเอาลูกไป เอาลูกไปไว้โน่น เอาเอามาตากแดดก่อนนะครับเอาเด็กๆมาตากแดดเบาๆ เอาเด็กๆมาตากแดดก่อน นะ เอาเด็กๆมาตากแดด ให้โดนแดดบ้างจะได้ฆ่าเชื้อโรค พ่อเพิ่งเปลี่ยนผ้าให้ใหม่ เอาลูกกูอย่าทำแรงสิลูกโอ้ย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 ลูกหายไปแล้ว